ไก่โฟยำ อืม โอ้โห กุ๊งกิ๊งระยอง แวะมานะครับ อ้าว สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้แนะนำก๋วยเตี๋ยวกุ๊งกิ๊งสาขาระยอง สอบถามแล้วมีที่นี่ที่เดียวนะ อร่อย ให้กุ้งตัวโต ราคา แปดสิบ บาท รวมทุกอย่าง ร้อย บาท อร่อยมาก สมกับราคาที่เรามาแวะกิน อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลระยองเลย แกงจันทร์ โอ้ นี่ดีกว่า จากการสันนิษฐานเรามีสองร้านให้เลือกก๋วยเตี๋ยวหมูเมืองกาญ กุ๊งกิ๊ง นี่ฮะ ดูจัด นี่พอดูจัดตู้แล้วน่ากิน ขอโทษจ้า
เนี่ยซื้ออย่างนี้ห้าสิบ
อูน่ากินมาก น่ากินมาก โอ้ น่ากินมาก
อันนี้มันกรอบไหม อันนี้มันกรอบไหม อันนี้กรอบไหม
กรอบไหมกรอบไหม
ไม่กรอบเอานี่
ข้างบนกรอบข้างล่างไม่กรอบ เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกุ๊งกิ๊งระยองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังจากที่ทำคุกกิ้งในถ้วยเสร็จแล้ว